สวัสดีครับ สวัสดีแฟนสิงห์บลูทุกท่านนะครับ เจอกับผมเหมือนเดิมปาล์ม3บาท5บาทกับการอัปเดตข่าวสารของเชลซีนะครับ หรือว่าถ้ามีเรื่องราวอื่นๆที่น่าสนใจในรอบค่ำคืนที่ผ่านมาเนี่ยผมก็จะมาสรุปให้กับทุกท่านได้รับฟังกันเหมือนเดิมในช่วงของ Blues Today นะครับ ซึ่งก่อนอื่นเลยครับ ขออนุญาตขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีครับ ขอบคุณ Suzuki Power You Up แรงสุดขีดสปีดเร้าใจนะครับ ใครที่กำลังมองหารถยนต์สักคันหนึ่งนะฮะ แนะนำเลยครับ Suzuki XL7 ครับ ลองไปสัมผัสหรือว่าไปดูตัวจริงกันได้ที่โชว์รูมทั่วประเทศนะครับ แล้วก็ขอบคุณเครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดากับสิงห์ยูสุเลมอนโซดาด้วยนะครับ เพจสิงห์ World of Football อย่าลืมช่วยไปกดไลค์กดแชร์กันหน่อยนะฮะ จะได้ติดตามคอนเทนต์เกี่ยวกับเชลซีกันนะครับ ก็ข่าวที่น่าสนใจในรอบค่ำคืนที่ผ่านมามีอะไรกันบ้างนะครับ ก็ไปดูเรื่องราวทั่วไปกันก่อนแล้วกันนะฮะ ก่อนที่จะมาสรุปเรื่องของตลาดซื้อขายนะครับ เมื่อวานนี้เดอะซันครับแหมสื่อจอมสอดครับไปรายงานภาพสาวคนใหม่ที่มาดามใจโทมัสทูเคิลนะครับก็คือทางนาตาลีแม็กซ์นะครับเป็นสาวลูกสองในวัย 35 ปีชาวบราซิลครับโดยทั้งคู่เนี่ยไปพักผ่อนที่เกาะซาร์ดิเนียนะครับด้วยการล่องเรืออาบแดดก่อนกลับไปพักที่วิลล่าหรูครับราคาคืนละ 20,000 ปอนด์นะครับซึ่งก่อนหน้านี้นี่ทางโทมัสทูเคิลคบกับภรรยามาเนี่ยรู้สึกจะ 13 ปีนะครับก่อนที่ จะแยกย้ายกันไป ถ้าเราจำกันได้เราเห็นภาพของทูเคิลกับภรรยานี่น่าจะเป็นเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในครั้งล่าสุดตอนที่ชูถ้วยนะครับแต่หลังจากนั้นก็แยกย้ายกันไปนะครับนอกจากนี้ครับมีรายงานจากนิซ่าคินเซล่าบอกว่าเชลซีเนี่ยเหลืออีก2เกมครับในการเตรียมตัวที่อิตาลีเกมแรกจะเป็นการใช้ผู้เล่น 11 ตัวจริงหรือตัวชุดที่ดีที่สุดในการพบกับอูดิเนเซ่นะครับส่วนอีกเกมเนี่ยจะเป็นเกมใช้สำหรับผู้เล่น ที่เหลือในการลงเล่นนะครับแล้วก็จะมีการจัดทีมเชลซี 11 แล้วก็ทีมเยาวชนเนี่ยจะลงพบกับทีมบรอมลี่แล้วก็ทีมด็อกกิ้งอีกด้วยนะครับโดยที่ทูเคิลหวังว่าทุกคนจะได้ลงเล่นครบทั้ง 90 นาทีให้ได้แล้วก็ถือเป็น weekend ที่ยุ่งเหยิงสุดๆนะฮะก่อนจะเริ่มต้นซีซั่นใหม่นะครับก็แน่นอนครับว่าโอ้โหความวุ่นวายนี่ เยอะแยะมากมายเพราะว่าทัวร์นาเมนต์ก็เหลือเกมอูดิเนเซ่เนี่ยแหละนะครับอย่างเป็นทางการเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนจะเจอเอเวอร์ตันเนี่ยต้องดูว่าสภาพทีมพร้อมแค่ไหนเพราะว่าอดัมนิวสันก็รายงานบอกว่าเชลซีเนี่ยต้องจริงจังในเกมวันพรุ่งนี้ที่จะเจอกับอูดิเนเซ่เขาบอกว่ามันเป็น 90 นาทีนะครับที่ ค่อนข้างจะมีความหมายครับโดยตัวทูเคิลเนี่ยจำเป็นที่ต้องเลือกนักเตะ 11 ตัวจริงที่คาดว่าจะได้ออกสตาร์ทเกม Premier League ที่ต้องไปเยือนเอเวอร์ตันพูดง่ายๆว่า เกมกับอูดิเนเซ่เนี่ยนั่นแหละครับคือ 11 ตัวจริงที่จะได้เล่นใน Premier League รอดูให้ดีว่าทูเคิลจะจัดใครลงไปบ้างแต่จริงๆผมว่าแฟนเชลซีน่าจะคาดการณ์ได้แล้วแหละตรงกลางกับตัวบนทีนี้กองหลังเนี่ยจะยืนกันแบบไหนนะฮะ นอกจากนี้เนี่ยนะครับยังมีรายงานเพิ่มเติมครับว่าทางโทมัสทูเคิลพูดว่าเชลซีจะเล่น2เกมที่เมืองอูเดเน่นะครับก็ทำให้เชื่อว่าจะมีทีมชุดใหญ่อย่างแน่นอนนะครับโดยในเกมวันเสาร์นี้เนี่ยจะเป็นการเล่นแบบ ปิดสนามแล้วก็จะให้นักเตะเล่นให้ได้เยอะที่สุดเพื่อเรียก match fitness นะครับอันนี้สำคัญมากนะฮะเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราเห็นนักเตะเชลซีของเราเนี่ยดูยังไม่ค่อยฟิตเท่าไหร่นะครับนอกจากนี้เนี่ยเลียมทูมี่ครับรายงานว่าการพลาดชูสกุนเด้ไม่ได้เสียหายเหมือนดีลราฟินยาเพราะทูเคิลเองเนี่ยไม่ได้ชอบนักเตะขนาดนั้นครับนี่คือสาเหตุว่าทำไมชื่อของเดลิกและคูลิบาลีเนี่ยถึงเป็นตัวเลือกแรกๆทันทีที่ทูเคิลมีอำนาจหน้าที่เกี่ยวกับการซื้อขายผู้เล่นนะครับโอ้เลียมทูมี่นี่ชัดเจนมากนะครับบอกว่าชูซุนเด้เนี่ยไม่ได้เสียหายเหมือนราฟินยาแล้วก็ทูเคิลก็ไม่ได้ชอบนักเตะขนาดนั้นนะฮะย้ำนะฮะนี่ว่าเป็นการรายงานจากเลียมทูมี่นะครับนอกจากนี้ครับบาซ่าที่ตามจีบแล้วเนี่ยยังเข้าใจได้ในมุมมองของชูซุนเด้ว่าทำไมเขาอาจปฏิเสธเชลซีเพราะเชลซีเนี่ยให้ความหวังกับนักเตะอย่างมากนะครับแต่สุดท้ายก็เลิกเจรจาเพราะเรื่องค่าตัวตั้งแต่ซัมเมอร์ที่แล้วและซัมเมอร์นี้เนี่ยก็ยังปล่อยให้นักเตะและเซบีย่ารอหลายสัปดาห์ครับโดยที่ไปไล่ล่ากองหลังรายอื่นอยู่แต่สุดท้ายแล้วสิ่งที่เสียหายที่สุดสำหรับเชลซีก็คือพวกเขาเสียเวลาไปเยอะมากเพราะช่วง pre-season มันก็จะจบแล้วนะครับในขณะที่ทีมต้องการการผ่าตัดใหม่และทูเคิลก็ต้องการเวลาในการเดินหน้าหานักเตะใหม่มาเสริมทัพนะครับอ่ะนี่คือเหตุผลของนักข่าวจากเลียมทูมี่ของ The Athletic ครับว่าในมุมของชูสกุนเด้ที่สาเหตุปฏิเสธเชลซีเนี่ยพูดง่ายๆว่าอ๋อก็เราไปเจรจากองหลังรายอื่นแล้วก็เสียเวลามาเยอะพอสมควรอันนี้ผมก็เห็นด้วยนะว่ามันมีความเป็นไปได้ที่ชูสกุนเด้ก็เลย ตัดสินใจย้ายไปบาร์ซ่าแล้วก็อย่าลืมว่าคนที่มากล่อมชูสกุนเด้นั่นคือชาบี้นะครับนอกจากนี้เนี่ยทาง Give Me Sport ครับตีไว้เป็นลือเลยนะรายงานว่าเปา ตอร์เรสเนี่ยยังเป็นอีกหนึ่งคนที่นะถูกพูดถึงนะครับเนื่องด้วยชื่อเสียงของเขาแล้วก็ความจริงที่ว่าเขายังเป็นตัวเลือกที่เป็นไปได้ที่น่าสนใจจริงๆตอนนี้เรารู้ว่าเชลซีกำลังจับตามองนักเตะอยู่เช่นกันครับซึ่งบางทีพวกเขาอาจจะกลับไปโฟกัสที่เปา ตอร์เรสอีกครั้งก็เป็นไปได้นะครับอย่างที่ผมบอกเนี่ยมันมีแน่ครับตัวละครลับครับแต่ว่าจะออกมาเป็นใครซึ่งแฟนเชลซีหลายคนเนี่ยผมรู้สึกว่าเหมือนอยากจะได้เปา ตอร์เรสนะครับค่าฉีกสัญญาก็เนี่ยประมาณ55ล้านปอนด์อะไรช่วงนี้นะครับผมเชื่อว่าเชลซีแตะได้อยู่แล้วแต่สังเกตไหมครับว่าเปา ตอร์เรสเนี่ยเหมือนจะไม่ใช่สเปคที่เชลซีต้องการเลยนะครับเพราะว่าแทบจะไม่มีข่าวเลยนะครับแต่ผมเชื่อว่าด้วยระยะเวลาในปัจจุบันเนี่ยด้วย timing ตรงนี้ผมเลยมองว่ามีโอกาสครับว่าอาจจะทำให้ เชลซีต้องกลับไปหาทางเปา ตอร์เรสก็เป็นไปได้นะครับขณะเดียวกันครับนิซ่าคินเซล่ารายงานว่าเพรสเนลคิมเปมเบ้เนี่ยแสดงออกว่าต้องการอยู่กับเปเชต่อแต่ตัวเขาเองเนี่ยก็ไม่ได้ตัดความเป็นไปได้ในการย้ายไปอยู่กับเชลซีเช่นกันนะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยนักเตะก็ยังไม่มีแรงจูงใจในการย้ายไปเล่นในถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์นะครับข่าวคิมเปมเบ้นี่ก็รายงานเหมือนกันทุกสัปดาห์นะครับก็เปเชก็พร้อมจะปล่อยแต่ว่าไม่ปล่อยก็ให้อยู่ต่อได้ลักษณะประมาณแบบนั้นนะครับเพราะฉะนั้นในเคสของคิมเปมเบ้นี่ค่าตัวมหาศาลแน่นอนนะครับก็อยู่ที่ว่าทูเคิลอยากได้เองหรือเปล่าเพราะว่าก็เคยทำงานร่วมกันมานะระหว่างทูเคิลกับเพรสเนลคิมเปมเบ้นะครับนอกจากนี้ฟาบริซิโอโรมาโนรายงานเรื่องของอนาคตอามาโดโบรยาครับเขาบอกเชลซียังไม่รับข้อเสนออย่างเป็นทางการสำหรับอามาโดโบรยานะครับ โดยจะมีการพูดคุยกับนักเตะในเร็วๆนี้ตัวของทูเคิลเองเนี่ยก็ยืนยันที่จะเก็บนักเตะรายนี้เอาไว้และไม่ happy ที่นักเตะจะย้ายทีมแบบถาวรครับซึ่งล่าสุดเนี่ยข้อเสนอ30ล้านปอนด์ของเวสต์แฮมเนี่ยถูกปฏิเสธเมื่อ10วันที่แล้วนะครับซึ่งหลังจากปฏิเสธโบรย่าไปปั๊บเวสต์แฮมก็ไปเซ็นกับจิลูก้าสคามาค่าเลยนะครับเพราะฉะนั้นจาก timing ตรงนี้ดูแล้วอามาโดโบรย่าโอกาสย้ายน้อยมากๆนะครับก็ดูแล้วเหลือแค่นิวคาสเซิลกับเอเวอร์ตันนี่แหละแต่ทั้ง2ทีมดูเหมือนยังไม่ขยับอะไรเลยเพราะฉะนั้นมีโอกาสครับที่จะได้เห็นโบรย่าอยู่กับเชลซีต่อนะครับขณะที่สปอร์ตอิตาเลียรายงานว่าเปเชและอินเตอร์เนี่ยหยุดการเจรจาในดีลของมิลานสกินเนียแล้วนะครับเนื่องจากเปเชปฏิเสธที่จะจ่ายค่าตัวนักเตะที่70ล้านยูโรเพราะจะจ่ายอยู่ที่ประมาณ60ล้านยูโรครับนอกจากนี้ยังเชื่อว่าเชลซีเนี่ยยังสนใจกองหลังรายนี้อยู่นะครับโอ้แต่ค่าตัวระดับ70ล้านยูโรนี่โหดไปนิดนะครับเปเชยังไม่จ่ายครับนะฮะนอกจากนี้นายติมินส์ครับรายงานว่าโอมาริฮัชิซันเนี่ยจะย้ายไปร่วมทีมระดับแชมเปี้ยนชิพแบบยืมตัวเร็วๆนี้หลังจากเพิ่งย้ายมาจากเชลซีมาอยู่ย้ายจากอาร์เซนอลมาอยู่กับเชลซีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโอมาริฮัชิซันน่าจะมาแน่ๆนะครับดูแล้วอาจจะ ยังไม่ได้ขึ้นชุดใหญ่หรอกครับต้องใช้เวลาพอสมควรน้องก็อายุยังน้อยด้วยนะครับอ่ะน่าจะครบถ้วนครับสำหรับข่าวสารในวันนี้นะครับติดตามให้ดีครับสัปดาห์นี้จนถึงสัปดาห์หน้าผมต้องใช้คำว่าตลาดมันยังไม่ปิดนะครับแต่ว่ามันอาจจะเป็นโค้งสุดท้ายสำหรับการเสริมทัพนะฮะแต่ก็เชื่อว่าหลังจากเปิดฤดูกาลโทมัสทูเคิลก็น่าจะยังเสริมทัพอยู่แต่มันจะยากหน่อยนะครับเพราะว่าทุกทีมเนี่ยเขาก็เตรียมตัวเรียกว่าจัดทีมชุดใหญ่ลงเล่นอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเชลซีก็คงต้องเป็น panic buy แล้วล่ะหลังจากนั้นเดี๋ยวต้องดูครับว่าจะลงเอยที่นักเตะคนไหนแต่ผมเชื่อว่ามีแน่นอนนะฮะสำหรับแฟนเชลซีครับก็ก้าวข้ามผ่านชูสกุนเด้ไปแล้วก็อย่าไปเรียกว่าซีเรียสมากครับมันก็แค่ข่าวซื้อขายผู้เล่นครับอย่าไปอินมากแต่ว่าเมื่อวานนี้ก็เปิดตัวไปเรียบร้อยนะสำหรับดีลของชูสกุนเด้นะครับก็เห็นว่าค่าตัวเนี่ยน้อยกว่าที่เชลซีให้อีกนะแต่ว่าสุดท้ายแล้วอยู่ที่ความพอใจของทางทั้งสองสโมสรนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วก็ฝากนิดนึงฮะเย็นนี้ผมไปวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอล Premier League นะฮะแต่ว่ามันยังไม่มาหรอกจริงๆแล้วต้องเป็น ฟุตบอลคอมมูนิตี้ชิลด์นะครับในรายการ Before the Game ทาง True Vision นะครับฝากติดตามด้วย 2 ทุ่มนะฮะวันนี้วันศุกร์นะครับฝากรับชมด้วยแล้วก็เจอกันใหม่ในโอกาสหน้าครับลาไปก่อนสวัสดีครับ